สบายดีสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับสอง
สบายดีสบายดี
Jalad saliya คือเก่าเก่าท่านผู้ชมมื้อนี้อ่าข้าพเจ้าสิมากินอ่า
ม่วง
บักม่วงกับ
กับหมักเฟือง
มักเฟือกแม่นบ่
บ่
บ่
บ่แม่น
ปิ้งมาปิ้ง
มักป้าง
หมักป้างป้าง
เฮ้ย
ปิ้ง
บ่แม่น
มักเปิง
ปิ้งปิ้ง
บ่แม่น
บ่แม่ มักปิ้ง
บ่แม่น
ปิ้ง
ถึงแล้วหาคน
โอ้ยถูกแล้วโอ้ยกาว
เก่า โอ้ยมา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 กิน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยนึกถึง
กินสมกินสม
มักมักป้าง
อืมหมักปางหมักปิ้ง
เก้า
มักปิ้งแก้วหาเอ้ยเจ้าสิบ่ถือ
จอดเด้อจอดเด้อนี่
อ่าจั่วเลยครับไง
อืม
อืมกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
แสบแสบคือเก่าพี่น้อง
แซ่บอยู่ไหนหนึ่ง
โอ้คุย เจียวปลาแดกแล้วทำซุปแต่ว่ามันบ่มีตอน ปลาแดกปรุงอย่างดี
แปลกแปลกไหมพี่ลมพรนะพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้องเบิ่งอู้ยคักอี
แซ่บเนาะ แต่ว่าบักเฟืองก็บัก มักป้างโอ้บัก มัก มักปิ้งเออแม่นแล้วเกาทำซุป โอ้ยตามมาถือ
อ่า คัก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 หลายแจวนี่
คักเนาะ อืม
เด้อนี่คำใหญ่ๆหน่อยได้นี่
เนาะ
แซ่บน้อยเนาะ
มื้อนี้ มีจุดพิเศษเนาะกินหลายคนแต่ซุปมันจะแซ่บ
แสบแสบ
กินกับลูกเนาะ นี่แต่พี่แต่น้องเขาเองกับลูก กินหลายคน
ไอ้สวยน้องก็คือเนาะ
คือครอบครัวเดียวแหล้วท่านผู้ชม อุ้ย คุณจะไปทางม่วงหลายเนาะขอไอ้ทางหมักปิ้งแล้วหลาย หมักปิ้งหมักป้างหมักแป้ง หมักปิ้งเออซื้อมัน <laughs> เกา
เก้าเก้าเก้า
อ๋อ
เก้าเก้า
อืม อู้ อู้ น้ำน้ำลายแตกขวขวขวเนาะ
อืม
เนื้อแต่นอนสม
บ่ค่อยสิมีเวลามากิน สมย่ำขึ้นคืออยากเลย มาตามกินครับโซ เกาคือเกาครับโซเกา
ห้องน้ำมีห้องเดียวเด้อ
อืม
ก็จองห้องน้ำก่อนนะ
มื้อแรกนี่เขาบอกว่า <laughs> เล่นฟ้ากันเลย
ขอจองของน้ำเด้อ
ไม่ใช่ว่าคอของน้ำเตอะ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 เออเกาเลยติ
กาวรวด
จองไว้ก่อนเด้อ
ขอยจะไปเขียนชื่อไว้หน้าประตูโดด
อืม อืม
ขี่ดัว
จัดไปนี่เน้นๆเลย
จับจับ ใจอยู่เนาะ อยากได้มักมักป้างมักปิ้งเออมักปิ้งเก๋า
เฟื่อง
มักเฟือกโอ้มักปิ้งบ้าสิ
อืม
โอ้โห
เฟื่องเฟื่อง
บ้าไปแล้วเขา
มาเฟื่องหน่อยได้นี่
อะไรครับเนี่ย
ท่านเลยไปปลูกอยู่บ้านท่านโอ้
แจ๋ว
เก๋าเหรอสิ
ขากเนาะ
เกาเรา
เก๋าเก๋า
เจ็บเราพี่น้อง
กูพอแล้วผมจะตายแล้วเป็ดแห้ง
เฮ็ดแห้งเลยยอดเลย
ว่า
คนหนึ่งไปเนาะ
บง
ยอดนะ
บงบีบเกมผมผมก็จะมาเข้าวงก่อนแดนผมจะตก
ตำเจียว ตำเจียวยังวะ เจียวปลาแดก
จะไปแดก
เดี๋ยวเดี๋ยวพริกเกลือได้พี่น้อง
ใส่หัวหอมจังหน่อยพี่น้อง
อืม
โอ้ย
เอาแซ
ขากโดด่
บ
แซ่บพี่น้อง
เก้าแถเก้าบา
แซ่บๆเลยพี่น้อง
อืม
โอ้
เบิ่งเบิ่ง
อืมอ่ะ
เย็ดแม่เป็ดอีดี
ข้ามตัวโต อืม
แซ่บๆพี่น้อง
กินคนละเล็กคนละหน่อยเพราะ โอ้ยตอนมาตอนปลาแดกนะตอนผักหอมผักส้ม เกาเกาเกา
แกะขี้รั่ว
อืม โอ้ น้ำลายแตกเลย
จัดไปดิจัดไปจัดไป
เอาสู้น้ำลายแตก เกา
อ่าเพชรอีดีแล้วพี่น้องท่านผู้ชม
จะลองกินหมกม่วงคือเรานะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง โอ้มองขาดอีดีว่ะ
เสียงเนาะกรอบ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 ซ้ำกินเขียบหมูหมดแล้ว
แมน
เกา
จะเกาก็แล้วแต่ท่านก็ เพชรจนน้ำได้แตกแล้ว ก็ซาน
ขากได้ขากได้เจ้านี่
ครับทุกคนไม่อยากจะลืมตา
เด้อมันต้องดูฮักกระไรอยู่นะ
มาเฟื่องเด้อนี่เด้อ
แมนปิ้งเกา
ก็เตาดีตะเกียขนาดจ้ะ
กูพูดอย่างนี้สิไปบ่มีเดียมพอดีใครสิว่าแล้ว โอ้กินข้าวหน่วยนี่ก็คักคือไง
พักแม่ก็
อืม
อันนั้นก็
สมแห้งนะบกม่วงนี่สมแห้งกว่า
เห็นบ่
ปิ้ง เป็นจังไง
สมแห้งในเคสแขวทำส้มเลย
น้ำตาย้อย
อ่า น้ำตาแตกเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อ่า
โอ้ ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวดิ
อืม
เป็นลูกกระเทยนะพี่น้อง
เกา
แบบคือเก่าพี่น้อง
โอ้
เอาตัวอ่ะเนาะ
บัวแสบคือไม่ละ
อ๋อ
อืม
แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บๆเนาะ โอ้หางคือเพชรแต่ว่า
กินหน่อย อืมเดี๋ยวเนาะ อืม
โอ้ อ๋อ
น้ำตาแตกด้วย มันไม่ได้สม เออ
แซ่
ต้มด้วยเห็ดเที่ยวน
ใช่ไหม วันนี้แสบความแจกเลย
น้ำตาลย้อย
อ่า
เกาเกาท่านผู้ชมเกา
เกาเกาจะทางให้กันให้อยู่ก่อนนะ ว่าซ่าน
ก่อนสิปิดคลิปเด้อคำก้มเฮาเด้อใครอยากฝากใครอยากฝาก
คำคำผมคำคมผมอาจจะบ่มี
อืมคัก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  ผมคิดว่ามันสิคักปานนี้เลย
อ่า
อืม
เออ พญาจอด แซ่บบีพี่น้องเร็วๆท่านผู้ชม
อืม อืม
กูโคตร
ห้องน้ำนี่ไม่ซื้อข่อยเดียวคนหนึ่ง
มาสุดท้าย
อืม บอกว่าจะซื้อจากซื้อขอก่อนถ้าจะแรงเขาเขาจะสู้ประตูแบบเปิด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 
แซ่บพี่น้อง
บ่ได้แดกบ่ดีบวก
ตีจะโดนตีนะ
เกา
กาวโดดตี้
เกาเกาสิ
บาทที่สั่งเขาได้นี่
อ่ะเด้อ
เอา
บัดนี้ก็ แจวเบิร์ดเนาะอู้กินหลายคนคือตังว่าแสบแล้วตาม
คักอีดีเด้อ
ตามผู้ชมเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ยังไงทราบส่วนบ่ลองที่เบิ่งเนาะ
แสบคือเกาเกา
กาวโหลดกาว
เกาเกา
เก้าเก้าหลดพี่น้องเลย
เอาเอาไปเฮ็ดก่อนโอ้ปิดถ่าย
ติดถ่ายมาที่ห้าง
เร็วๆพี่น้องเด้อ
อู้
บาทสุดท้ายอู้
เอาที่จักบาทส้นกันก่อน
เอาชนกันเนาะ
นางเคยจังไดจะเสียให้ก็เป็นไฟบ่
อืม
มาปิดคลิปปิดคลิปเอาพี่น้อง
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตามจอก
ตายเนี่ย
ทำจอกทำจอก
อ่ะ
เอาปิดคลิป
เกาเกาเกาดิ
อ่ะอ่ะ
ความสามัคคี
เออ
เอากิน
อืม อร่อย
เก้า
ผสมเนาะ
ก่อนจะไปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง ช่อง YouTube
อย่าลืมกดกระดิ่ง
YouTube แล้วก็ Facebook สร้างให้เนาะ
ห้ามลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อพี่น้อง
แล้วก็ช่องอ่า Facebook Jalad saliya เดี๋ยวเราทำผสม
เกาเกา
เกาเกา
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเก้า
เอาก่อน ก่อนสิจบคลิปอะ คำคมห่อเนาะจาก อ่า อ่าพูด
ไม่มีไม่มี
บ่มีอีกตายเสีย
เก้าเองนะ
เจ้าเจ้าเจ้าเองเจ้าเอง
สื่อเลย เอาเนาะ
มือไม่มือไม่
คือคำคมเนาะ โอ้ยคำคม
สมหลายอ่ะ
เข้ากลุ่ม ใจกลางเมืองยังมีแค่ตึกแต่ไกล
ต้มยังเนาะ
ใจกลางความรู้สึก
บักพริกนี่ ยังมีมิด
ยังมีความเพชร
ปลาคอใหญ่ใส่ใส่
เออบักพริกนี่ยังมีมิด มัก
อีเกลือ
อีสานว่าโอ้บ้าครับ เก้า
เอาพริกนี่ยังมีความเพชร
เอา
แต่ชีพเข้าไปเนี่ยแซ่บ
เออ
ไปถ่ายคลิปอยู่อยู่เทิงทาง
ครับผม บักพริกนี่ยัง
ไปถ่ายคลิปเทิง
บักพริกนี่ยังมีความเผ็ด
ตีดกับพ่อ
แต่ผลสำเร็จเอา
ผลสำเร็จ
เอาไหมไม่ไม่
ตีดกับพ่อ
บักพริกนี่ยังมีความเผ็ด ผลสำเร็จ
ตอนไรเฮ็ดแก้วเนาะ เจียวผง
ที่เกิดกับเฮาเองอ่ะ
อืม
เกา
เกาเกาท่านผู้ชมเกา
เก้า
ตอนนั้นมาทานเอาลงไป
คือหอเอาสำนีก่อนเนาะ ปิดท้าย
ตาหนาตาหนา
อ่ะ
ครับจะ
สบายดีท่านผู้ชม
ไปไป
นี่ของแท้
นี่คำ